ผมขอเวลาจัดการปัญหาอีกสักนิด ชี้แจงแล้ว นายณภัทรโพสต์เองผ่านอินสตาแกรมสาเหตุประเด็นร้อนเลิกใบเฟิร์นพิมพ์ชนกขอเวลาจัดการปัญหาก่อนยืนยันพูดแน่เมื่อพร้อม นายณภัทรออกมาเคลื่อนไหวครั้งแล้ว หลังมีข่าวลือหนาหูว่าสัมพันธ์รัก ระหว่างตนกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกดูท่าว่าจะไปไม่รอดจนเกิด เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างหลายคนคาดเดาสาเหตุกันไปต่างๆนานาจนถูกโยงไปถึงแม่หมูพิมพกาทำให้เกิดความเสียหาย และส่งผลกระทบถึงบุคคลใกล้ชิด ล่าสุด ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาราหนุ่ม นายณภัทร ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยใช้พื้นที่ดังกล่าวในการออกมาชี้แจงถึงกระแสข่าวที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ ซึ่งกำลังลุกลามไปในทางติดลบขึ้นเรื่อยๆ เจ้าตัวเผยว่า ขอใช้เวลาในการจัดการเรื่องราวภายในก่อนแล้ว จะออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งก่อนจะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทั้งคู่ ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ในการชี้แจงเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะมีการคาดเดา หรือก่อนที่เรื่องราวจะลุกลามไปมากกว่านี้ เพราะตอนนี้มีการสื่อสารกันออกไปทำให้ใบเฟิร์นครอบครัวของใบเฟิร์นรวมถึงตัวผมและคุณแม่ได้รับผลกระทบอย่างมาก ขอเวลาให้ผมได้จัดการปัญหาอีกสักนิดนะครับแล้ว ผมจะออกมาชี้แจงด้วยตัวผมเองอีกครั้งครับ และผมต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกๆคนมีให้ผม และใบเฟิร์นนะครับ ขอบคุณครับ ด้านคนบันเทิงต่างก็แห่เข้ามาส่งความให้กำลังใจทั้งนาย และใบเฟิร์นผ่านทางใต้โพสต์ดังกล่าว รวมถึงเหล่าแฟนคลับที่ติดตามทั้งคู่ด้วย ซึ่งทุกคนต่างก็กำลังรอคำแถลงจากปากของนายใบเฟิร์นว่าข่าวลือที่ออกมานั้น เป็นเรื่องจริงหรือไม่หากมีความเคลื่อนไหวทีมงานเทเกอร์จะรีบมานำเสนอให้ในทันที